อ้าวครับมื้อนี้คุณแม่ได้เฮ็ดอิหยังสู่พี่น้องกินน้อครับมื้อนี้
ต้มยำปลาทู เอาใจพ่อแน่พ่อปวดเขียวก
ต้มยำ ครับพ่อิปวด
นแต่แบบวัยรุ่นแหละส้มตำเนี่ยวัยรุ่นมื้อนี้เอาใจคนนั่นปวดฟันแน่เนาะมื้อนี้
ต้มยำปลาทูพี่น้อง ครับ เมนูง่ายๆเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะเพื่อ
ครับ
อีพ่อปวดแข้ว
เพื่อ พ่อปวดเขียวปวดฟันปวดฟัน
<laughs> ครับ
อันนี้ต้มเอาน้ำมะขามเปียกซะก่อนพี่น้อง น้ำมะขามเปียก
ครับ
แล้วก็
โอ้มันย้อนเสียงหน่อยเด้อครับพี่น้อง
ใส่เกลือ เอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ครัวเฮา มันบ่ได้ตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็พวกเครื่องต้มยำแหละจ้ะ
โอ้เหลี่ยมเหลี่ยม
เดี่ยมติลวก
ครับบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังหรอกเนาะจ้ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเครื่องเครื่องต้มยำฮอดล่ะพี่น้อง
ครับ
มีข่าตะไคร้ กดลงไปเลย
ดับคาวปลาทูก็บ่คาวปานนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ยลืมทุบอันนี้ว่ะบุญเรือ
ได้
ทุบหอม
ฟานเอารถแม่
ปานนั้นเลยติ
บ่ต้องทุบครับ
มึงเด้ออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ปฏิทุบเลยพี่น้อง เฝ้าออกกามา เฝ้าหิวนอนแม่ กับมีขามีหอมหัวแดงแหละมีกระเทียมแหละพี่น้อง
ครับแต่รอน้ำเดือดติแม่จั่งเอาปลาลง
ครับ ครับร้อนน้ำเดือดตลก พวกคนเครื่องนี่ลงก่อน พวกมีมีมะเขือเทศ มีมะเขือเทศก็คนลงไป คนลงไป
บักเด่นนี่บ่มันก็ออกส้มเหมือนกันแม่นบักเด่น
บักเลนเท่านี่แหละบุญเลย เขาบอกบักเลนเท่านี่แหละบ้านเขาเอิ้นบักเลนนี่มาเพิ่นเอิ้นบักเขือเทศ
ครับ โอ้เคียงเทศมาพี่น้องเต็มหม้อเลยครับ <coughs> รอปลาทูลงนะครับบัดนี้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำร้อนน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะเนาะร้อนน้ำเดือดกันปลาทูตัวบักใหญ่พี่น้องบ่แม่นปลาทูดอกนี่ปลาอหย่างปลาสามปลาทีดิบุญเลย
ครับ ครับ
หมูปลานี่ทีดิ
ครับ
บุญเรื่องมันนี่ เอาละปะ
แต่บัดนี้กันน้ำเดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้วครับ
เอาเดือดแล้วก็เอาเอาเอาปลาทูลงแล้วขออนุญาตเอามือจับด้วยพี่น้อง
ส่งลงได้ติแม่
ไปเลย
อ่า
อันต้มยำมื้อนี้ต้มยำปลาทูสูตรสูตรน้ำปลาแดกสูตรแม่ป้าข้อเองคิดเองโค่นเองสูตรไผสูตรมันพี่น้อง
อ่าครับ ต้มแซ่บปลาทูน้ำปลาแดกติแม่
ต้ม ต้มยำปลาต้มยำปลาทูสูตรน้ำปลาแดก
เฮ้ยเอารอซิมเด้อบัดนี้ครับพี่น้องเด้อครับ
รอถ้าซิมพร้อมกันเด้อจ้ะ
เฮ้ย อ้าวบัดนี้ก็ พอแล้วกินแล้วครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีเป็นทางงานคร
สวัสดีเป็นทางการจ้า
สวัสดีครับข้าวเช้า
ับ
สวัสดีพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
ป้องไปพี่น้องชาวลาวชาวไทยชาวต่างประเทศจ้า
มากินของกันนะครับ
ถามแม่นะ ถามแม่
ชื่อทุกคนครับ
แม่นี่
อันนี้ของคุณแม่ทำอีหยังกินครับมื้อนี้
ต้มยำปลาทู สูตร ต้มใส่น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกเนี่ยอันนี้อิหยังเนี่ย
แล้วก็เคยกินบ่นี่แก้วพี่ดีพี่น้องแก้วแบบบ้านเฮานะ
กล้องก็จากสวยแน่เด้อครับพี่น้อง
อัน อันแม่ว่าก่อนสิสรรหาตั้งแต่อัน ของบ้านเฮาหากินยากๆเด้อพี่น้อง
น้ำน้องกิบมันนี่แนะนำผักแน่น่ะ
อันนี้อันนี้ผักอะไรเนี่ยแม่
แนะนำดูหนึ่งเก็บผักคาลูกคา
อันนี้ผักอ๋อผักคาจ้ะ
ข่าอ่อนลวก
อ่อน มีอะไรบ้างอันยอด
เมีย อันนี้ยอดอะไรนะ
ยอด ยอดยอดบักอื้อ
ยอด ยอดบักบวบเดี๋ยวบักเอื้อ
อ๋อ จ้า
ผักชีหอมเออ
ผักชีหอม
ครับยอด
อะไรตัว
แตงกวาจ้า
แตง
แตงกวาจ้า
ครับ
นี่เงาดอกบัวเป็น
ครับ
ยอดบัก
จ้า
ยอดบวบลวกเอาสั่ง
บวบ
เงาบัวเงาบัว
ก็กินพี่น้องครับบัดนี้ครับมา
เอาเลยจ้ามาน้ำกัน
จ้า
กินน้ำกัน
พี่จ้าพี่น้องจ้า
สดโกกโกกรสครับบัดนี้
พ่อหายดีแล้วติพ่อ
ก็ดีขึ้นแล้วแค่แน่แล้ว
ใครแน่ล่ะบ่ เอาสั่นก่อน
กินก็ค่อยกินได้ของเหลือๆคือพวกปลาพวกนี้กินได้เยอะพวกเนื้อพวกนี้กินบ่ได้ปานใดกินมันได้
กินว่าได้ได้เป็นบ่
ยำบ่ได้เขียว
ตัด
เป็น
ป๊า
ไปตัว
บ่ดี
ได้กิบ
เลยมัน
ดอร่อยจ้ะแม่แซ่บ
เจ็บบ่ บ่เอ้ย
แซ่บคือเก่าวะ
เจ้าจ้ะ
แซ่บคือเก่า
สูตรสูตรต้มน้ำปลาแดกแม่
เอ้ยจองตา
เอา ลองกินมัดหัวครับพี่น้อง
เอาแต่
เออ
เอา
ที่มาหัวกระตายยกให้มันที่ซื้อที่
ยกให้เลยครับ
จ้า
ซื้อปลาโรดไว้อยู่พี่น้องที่ซื้อปลาโรด
อืมแซ่บครับบ่
ซื้อปลาโรดกับมัน กับเบิ่นปลาปลาซิวไปพี่น้องให้มันจองหัวอยู่ มันสิเอาบ่สิลองซื้อจังมืออยู่สิลองซื้อปลาซิวมาหมกซื้อพี่น้องกินมันสิจองว่าแม่จองหัวสิว่าบ่
อันนั้นแม่นแม่นปลาทู แข็งบ่
ปลาทูอั่น แต่เขาเอิ้นปลาทูอีหยังดอกตา แม่เพิ่นเอิ้นแต่ปลาทูเป็นไงตา
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
จ้า
ได้เฮ็ดแซ่บ
จ้า
คุยเอาเด้อ
ถ้ามื้อสองมื้อบ่ค่อยได้มา
แก้วพริกดิบสูตรคุยบ่แม่นสูตรจ้ำเด้อลูกคุยเอาเอ
คุยดิ
อคุยสู้พี่น้อง
แล้วน้องจิ๊บก็จะชิมนะคะไม่เคยกิน
เอาเด้อ ลองเบิ่งดู
อืม
ของหายาก กินยอดคาแต่
อืม
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้า
หอม
จ้า
ข้าว
ครับ
เขามัน
เช้าก็สามเกือบสี่โมงครับ
เขา
จ้าออกกะมาด้วยจ้ะ
มันบ่แม่นข้าวเช้าพี่น้องเขาง่ายเงย
อืม
เดี๋ยว
อืม
เขาง่ายเงย เสื้อสิออกมาก็สองโมงแล้วพี่น้อง
กิน กินยามนี้พุ่นล่ะแบบสี่โมงห้าโมงแลงจะได้กินอีกครับพี่น้อง
จ้า
ออกมาก็สามสี่อึ่งสองโมงได้ไปรอตลาดอีก
แต่มื้อนี้นอนหลายบ่ได้เด้อครับมื้อแลงสินอนบ่หลับ อืม
เพราะวันจันทร์ก็เข้าเช้าจ้ะ
นะครับพี่น้อง
เขาเช้าที่บ้านก่อนวันจันทร์
ขอต่อครับ
เปลี่ยนกะบ่
เรื่องกาครับ
มื้อนี้วันพักผ่อนอาทิตย์นึง อายุวันอาทิตย์พี่น้อง
เจียวพริกหยวก ที่ไหน
เดี๋ยว
หืม
รวยพริกหยวกตาพริกดิบบ้านเฮากับพริกตำแก้วน่ะ
ไม่มีอะไรหมดเลย
อืม
แม่น ว่าแม่นพริกหยวกกันก็บ่แม่นมันสิว่าบ่แม่นพริกหยวกกันแหละ
ครับจะให้หน่อยเก็บ
สูตรสูตรคุยได้อตา
จ้ะ
ไม่แม่นสูตรจำ คุยสู้พี่น้องรู้ ยกตัวหัว
กับเขาเฮ็ดหยังก็แซ่บนะครับกินน้ำมันซอยยังแซ่บครับ
จ้า
ต้องเบาคอด้วยครับเด้อเบาคอแซ่บคือเก่า
มากินน้ำกันครับ
เชิญยิบซีมาเลยจ้ารอทุกเมื่อต้อนรับตลอดจ้า
พี่น้อง
จะกินเอ็นใดก็บอกมา สิให้สู้กิน แต่ว่าห้องน่ะแคบแคบแบบพี่น้องแต่บ้านเซาเพิ่นเนาะ
แซ่บอยู่เด้อล่ะครับพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อต้มปลาทู
ใส่น้ำปลาแดก
ใส่น้ำปลาแดกครับ
สูตรต้มยำน้ำปลาแดก
สูตรคุณแม่ค่ะคุณแม่เวียงแก้ว
สูตร สูตรแม่บ่ข้อสูตรเฮ็ดแปลกๆ
บ่แปลกหรอก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าจำบ่ดีต้องคุยแก้วว่านะแก้วดิบ
อัน สูตรอันนี้บ่แม่นสูตรจ้ำตัวตาย
อืม
สูตรคุย คุยเอา
ถ้าท่านท่านไปเจอตอนปลาร้ากันแดกเนี่ย
สี่โลด
มันสิบ่เต็มปากเพิ่นบ่
เอ้ยจะสี่โลดละก็ย่างหนึ่งปลา
อืม
โอ้ต้องถอย นี่นี่นี่ นี่จ้ะ เอาเป็นตัวหมดตัวใหญ่พี่น้อง ปลาคอน้อยปลาคอม้วนบ้านเฮาแม่
แซ่บเลยครับต้มปลาทูครับ
ไปลองได้พี่น้อง
อีกซื้อ
ต้มปลา ต้มปลาทูสดบ่หรือบ่
อีก ครับ
ต้มมา
จ้ะ
ปลาทู
ทูสด
ปลา
สดครับ
ปลาทูสดจ้ะ
ทูสดบ่
อีกซื้อหนึ่งก็เอิ้นมาปลาตีนไก่ดีกว่าหม้องนี้มันยังแข็งๆไหม เห็นไหม
ปลาหางเหลืองคือปลาหยัง
คล้ายๆคล้ายๆมันแข็งปลาทูพวกนี้
ครับ ครับอีพ่อเคยได้ยินบ่
มันที่กับปลาหางแข็ง แล้วเพิ่นมาปลาทูแม่กับปลาทูนั่นแหละบ่ขอ
ยอดบัวครับกินกับ แก้ว
กินกับเจียวคุยติจ้ะ
แก้วแก้วพริกดิบ
เจียวคุย
ว่าแม่นแก้วจ้ำแก้วคุยแล้วบ่
มื้อนี้อัน มื้อนี้บ่มีอันหมากมะลากินนกมาให้น้องกีบเอาหน่วยที่สามพี่น้อง ลืม
คนว่าจ้ำบ่ดีต้องโปแนบพร้อม
เอาเอามาสู่คุย
นะครับ เฮ็ดหยังก็แซ่บคือเก่าล่ะครับเฮ็ดให้กินมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเท่าใหญ่ปานนี้ก็ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
เป็นได้แมวอ่ะเป็นได้แมวบ่ค่ะ
เนาะ
เป็นเก่าบ่
ครับคือเก่าครับ ฝีมือคุณแม่ครับ
พี่น้องอยากซิมบ่น้ออยากซิมกับมาด้วยจ้าสมุทรปราการ
อ่ะ
<laughs>
เช้าสี่โมง
พี่น้อง
เอาแรงทุ่มหนึ่ง
เอฟซี มาขอเฮ็ดหยังเงิน อยากให้บ่าวขอปรับปรุงหม้องใด ก็บอกมาเลยจ้า ตีเตือนมาชี้แนะมา ให้บ่าวขอได้
แม่นครับ อ่ะ
มาเฮ็ด แต่แบบนั้นเบิด มันสวยได้บ่าวขอแบบนี้จังสวยได้บ่าวขอแบบจังซี่ตีมาได้เลยจ้ะ น้องพร้อมแม่นบ่ว่าขอ
ครับ
พร้อมสิทำตามแม่นบ่
ครับผม
เพราะว่าไม่เบิดพี่น้อง ไม่ไม่ฮอดพ่อไม่ไม่ไม่ทุกอย่าง
ไม่ไม่ทุกอย่างครับพี่น้องไม่ไม่ทุกอย่างเลย
แต่ว่าหน้าเก่าเก่าพี่น้อง
เบ้าคอแสบเพื่อเก่าคนเปิดช่องบาง แล้วถึงกับที่หลงมันเป็นบอก
ครับ
สามสี่มื้อแหละพ่อ
ประมาณนี้นะครับตามสี่หมื่น
อาหารที่พ่อครับแก้วเหงือกบวมครับต้องเลยกินน้ำกัน
ตอนนี้เริ่ม
เงาผู้ดีครับ
สองสามสี่
เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเริ่มสิมาหาพี่น้องได้แล้ว
เงาผู้ดี
เริ่มจะเคี้ยวได้แล้วนะพ่อ
ขอบคุณพี่น้องในที่ในตัวผมเป็นห่วงแม่ตา
อืม
เพิ่นเป็นห่วงตาเด้อ
ขอบคุณเอฟซี ทุกคนนะครับ ช่วงวันสองวันวันสองมือวันนี้เพราะว่า ปวดเขียวเหงือกบวมพร้อมกินยังบ่ได้
ครับ
กินแต่ของเหลวข้าวต้มกินได้อยู่
ขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะตาเนาะขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะ
แต่มื้อนี้ไข้แน่แล้ว แต่กินแก้วได้แล้ว
เออแสดงว่าแสดงเซาแล้วแม่นบ่
แก้วเดี๋ยวของมัก เข้าแล้ว
อืม
ก็บ่ดีปานใด
แต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมแปดสิบ จากที่เจ็ดสิบ
ไปที่กระติบเป็นยังไงเนาะติไม่บอกหวยสิพี่ก็บอกคนเดียว
จ้ะ น้ำจั่ว
คือของแซ่บนี่นะครับลวกผัก นะ ต้มข่า ลวกผัก ยอดบวบบ่
วิถีชีวิต
แล้วมีแก้วเสียกินได้ครับ
วิถีชีวิตบ้านเฮาอั่นแม่พี่น้อง พี่น้องสรรหาแต่ ของหากินยาก
จ้ะ
มาให้พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ก็หากินยากแล้วเนี่ยแม่จ้ะ
อัน หากินยากมาให้พี่น้องเบิ่งพร้อม
เนาะ
วงเล็บ ให้อีนางกีบมันหัดกินพร้อมพี่น้อง มันกินบ่เป็นหลาย มันกินคือเฮามันสิว่าแซ่บ แซ่บบ่
แซ่บจ้า
อืม เป็นแหละของอีสานมันแซ่บหลายอย่าง คือของคนไทยของคนไทยเพิ่นก็แซ่บของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ แซ่บไปแซ่บมันเนาะ
ไปเสื้อมัน
อืมแซ่บไปแซ่บมัน
โอ้ตัวแดงมันใหญ่แท้
กันได้ตากันโลดบ่บ่กันเลยมอบให้ผู้เดียว
ผักบ่นี่
อ้าวพี่น้องหมอน้องกันครับ
เลย
แซ่บอีดีครับมื้อนี้
มาเด้อจ้าเขาไงเงยงอตาตาเหลียก
เอาพี่ครับ
บ่บ่เป็นเขาเศร้า โอ้ยแม่จะตอนรู้บ่พอ
อันนี้ครับ ปลาปลาแดกต้อนเนาะ
ตอนอยู่แล้วเรียกว่าลือฟื้นความหลังเนาะ พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เป็นว่าสุดท้ายไปรอแต่บ่แม่นสุดท้ายดอกพี่น้อง
อร่อยสุดคือหัวปลาทูนี่แหละ
เต็มถ้วยอยู่ รอบ่รอก็เบิ่งอะไรพี่น้องรอบ่นี่
เอาให้
เอาไม่ถึงอ่ะ
รอคือเก่า
รอคือเก่าเด้อ
เอาเสื้อมา
ย่องเจ้าของเนี่ยครับ
รอคือเก่า
อืม
ของลูกชายบ้านเสียคือเก่าพี่น้อง ของพ่อเพิ่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
รอคือเก่า
แฟนคลับบางคนน่ะแฟน เอฟ ซี อะเพิ่นว่าอ้าวเป็นไง เป็นหยังบ่ได้ร่วมวงกับกับลูกกับ แม่กับลูกไผ่จังซี้เนาะ
อ่าป้าค่อย
จ้า
อืม
กินน้ำกันนะครับ
พ่อปวดฟันติ
จ้า
พ่อปวดงาน
ก็ผมอย่างนั้นแหละแม่นั่งกินน้ำลูกน้ำหลานนี่ครับ
เอ้าบ่ได้สดสูตรน้ำปลาแดกน้ำมันพี่น้องปล่อยแต่ลูกซิมเบิ่งแล้วแม่ได้กินดูแล้วเนาะ
จ้า จ้า
แล้วปล่อยซุมบ่ได้กินกินลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ เออบ่เปลี่ยนแปลงให้เก็บ
โอ้ย
จ้ารสชาติเดิมจ้า
จำเก่ารสชาติเดิม
จ้า
บาคอแข็งบอกครับพี่น้องแซ่บไร
ๆเดิมบ่แม่นเดิมบ่แซ่บเด้อพี่น้อง
จ้า
เป้า
เดิมแซ่บ
ต้มปลาทูสด
จ้า
ว่าบ่เสีย
ต้มยำ
นี
บ่
่
ต้มยำ
ต้มยำปลาทูสด
พี่น้อง
ต้มยำน้ำสูตรปลาแดก
คนรักหัวเบิดแล้วครับ <laughs> หัวปลาทูเบิดแล้วครับ
พี่น้องพี่น้องเอาเดี๋ยวคลิปลุ้นสิซื้อเลย ซื้อปลาซิวแม่พี่น้อง มาต้มยำมันมันสิกินหัวบ่ กับปลารสพี่น้อง ปลาไหลเอาบ่บ่ก่อนมันสิกินน้ำบ่
ครับ
ให้มันกินตามันสิมักบ่
สับปะรดน่ะบ่มีขายเด้บ่ บ่เห็นมีขายในตลาด
หน้ามันตัวตาแล้วแต่หน้า
ครับมีอัน
บ่มีขาย
มัน
มันมันเป็นบางเที่ยอยู่
ในตลาดเด้เนาะ
แล้วแต่หน้ามัน
ก่อนเคยเห็นอยู่
นั่นบ่
ครับ
อัน
อยากกินปิ้งปลารสนะ
ย่านแม่แม่บ่ค่อยกินนะพี่น้องกินอยู่ปล่อยลูกกินก่อน
ปิ้งปลารสนี่แซ่บเด้พี่น้องเคยกินตั้งแต่มา แต่เด็กน้อยจนใหญ่
เป็นไงครับต้มมาทุน้ำปลาแดกสโลแกนนะ
เลือกกันแซ่
แซ่
ก็
บคือ
บคือ
คือ
เก่
เก่า
เก่า
า ขอลืมเจอเอาไหมเอาไหมเอาไหมอีพ่อลืมเนาะ
เอางั้นก็สิลาพี่น้องละเนาะ เอาอีพ่อนึงยกเนี่ย
อ่ะ เลือกกันละ
สโลแกน
ต้มน้ำปลาแดก
แซ่บ แซ่บ
แซ่
แซ่บคือ
คือ
บคือ
เก่า
เก่า <laughs> พี่น้องท่านกะคลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี้กันนะครับ
เก่า
พี่น้องท่านกะ
ฝากเอฟ ซี ทุกคนเลยนะจ้า
ฝากเอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ว่าพ่อ
ลืม ลืมเพียกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพ่อแซ่บคือเก่าด้วยจ้า
ท่านกะสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีจ้า
ขอบคุ
ับ
สวัสดีครับ
ณค่ะ ลุยมาไหนกิน